เสร็จหน่อย จะออกล่าเหยื่อ
มะกอใครปลูกไว้ตะวีเหรอ
บ้านในหลัง
อ๋อ เอ้มันจะสุกแล้วนี่เนาะมันจะสุกแล้วนะ
สุกแล้วมันกินใหญ่ เออมีเสียนท่าอีก
น่ารักอะ
แล้วมากินหัวทิ่มเปลี่ยนท่าหน่อย
ล่วงใส่ล่วงมะกอล่วงลงมาด้วยฮาเลยนะ
เออ มันก็หาที่อาหารมันนะ
เอ๊ะเขาบ้านเรามีกระรอกเลยอะ
มีเนี่ยบางครั้งมันก็เล่นวิ่งอยู่เสาไฟเนี่ย
มัน
มีคู่เลยนะแต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนบ้านป้ามีมะม่วงมีต้นมะขามอยู่หลังบ้านอ่ะ
อืม
มันจะมาเล่นกันนะลูกมะขามร่วงอะไรกิ่งมงกิ่งไม้ใส่มาเล่นกระรอกสองตัวมันจะมาเล่นคู่กันอ่ะ
อืม
พอเล่นเสร็จมันก็วิ่งวิ่งไต่สายไฟฟ้า แล้วมันก็มาอยู่ต้นมะขามเนี่ย แต่ก่อนนะมีสองตัวคู่
โอ้กินใหญ่เลยเว้ย
เหลือตัวเดียวแล้วมันก็
ไปกินให้หมดมึง
เออ
ลูกเดียวสิ เอาทีละลูกสิจะไปแกะอีกลูกหนึ่งเลยไปแล้ว
เปลี่ยนใหม่เนาะแต่ต้น
ย้ายต้นเหรอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็มา ไปนู่นแล้วนะ กลับไปแล้วขึ้นเขาไปละ
เออ
แต่มันน่าจะมีรังอยู่แถวนี้แหละ
มี เพราะว่า